วันนี้ก็มีหลาย ๆ คนถามนะครับว่าบางคนเขาก็รันไม่เป็นนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีรันนะครับ อันดับแรกเราต้องมี วี พี เอส เช่า วี พี เอส มันก็จะเสียเดือนละประมาณ สามสี่ห้าร้อยนะครับขึ้นไปนะครับอย่างต่ำแล้วแต่สเปคที่เราเลือกนะครับ ก็ ถ้าใครมี พี ซี หรือมีคอมเก่าๆที่บ้านก็สามารถรันได้นะครับ อันดับแรกสมมุติว่าจะใช้โปรแกรมไหนก็ช่างครับ ไม่ใช่แค่โปรแกรมของผมนะ ไม่ใช่แค่ EA ของผมนะ EA ของใครก็ช่างนะครับ ก็อันดับแรกก็โหลดมาก่อน อ่า MT5 เราก็น่าจะมีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็โหลดทำอะไรให้เรียบร้อย โหลด โหลดขึ้นมาแบบนี้นะใช่ไหมเราก็เข้าที่ไฟล์ของเรา นี่นะ ไฟล์ของเราแล้วเราก็ เข้าที่ MT5 ของเรานะครับ ที่จะรันนะครับ พอร์ตก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย เปิด เปิด นี่นะ เปิดไฟล์ นี่นะครับทำตามนี้นะ แล้วก็เข้าไปที่ หน้าไฟล์ หน้าไฟล์ที่โหลดมานะครับ ลากใส่ได้เลย ตามนี้นะ เสร็จเรียบร้อยเรากลับไปที่ MT5 แล้วนะครับ กดที่ขวา เรียบร้อยนะ มันก็จะมาแล้ว เราก็เปิดกราฟ อันนี้ก็แล้วแต่ใครตั้งค่าเนี่ยอย่างยังไงนะครับ เอาไปตั้งแบบนี้แล้วกัน แล้วแต่ว่า EA ของคุณมันจะรัน time frame ไหนนะครับ เลือก time frame ไม่ถูกด้วยนะครับ อ่า EA ไอตัวนี้มันเป็นตัวจัดการความเสี่ยงนะครับ เป็น ที พี เอ แล้วก็รันได้ทุก time frame ลากมานะครับ ใช้วิธีการลากนะครับ ลากลงมา ลืมลืมบอก สิ่งสิ่งสำคัญต่อมาที่ต้องเปิดนะครับ เข้ามาตามนี้นะครับ เครื่องมือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับ ให้เปิด เปิดตามนี้นะครับ กดตกลงไป ลาก EA มา ถ้าตรงนี้มีให้ให้ติ๊กยังไม่ติ๊กถูกให้ติ๊กถูกให้หมดนะครับ ทุกทุกอย่าง ลากเรียบร้อยแล้วก็รัน แล้วก็ setting ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ setting ตามที่เราต้องการสำหรับของผมก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ ทั้ง EA ที่ผมแจกแล้วก็ตัวจัดการความเสี่ยงแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวแจกเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับ มี EA คู่เงินนะครับของผม เดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ พอเราลากเรียบร้อย ตั้งค่าเรียบร้อย กดติ๊กถูกเรียบร้อยใช่ไหม เรากดตกลง เราให้เราดูตรงนี้นะครับ มุมขวา มุมขวาบนเนี้ยที่เป็นรูป เป็นรูปเนี้ย เห็นไหม มุมขวาบนนะครับที่เป็นรูป ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ก็คือว่ากำลังรันแล้วนะครับทำงานแล้ว แต่ถ้ามันเป็นสีเทาๆแบบเนี้ยคือยังไม่ทำงานนะครับ กดอย่าลืมกดดูตรงนี้ด้วย ให้มันเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ ก็ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยว นี่เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวลองกด กดซื้อขายให้ดู หนึ่งร้อย มันเป็น demo นะครับ มันก็เลยแบบ delay หน่อย บัญชี demo เป็นอย่างนี้แหละ delay เห็นปะกดเท่าไหร่มันก็จะตั้ง ที พี เอส แอล ให้ นี่ไง อันนี้ไม่ต้องรวมกับออเดอร์มือในโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องออกใน ใน พี ซี เท่านั้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆ เสร็จแล้ว ก็ง่ายๆแค่นี้ครับสำหรับใครมี วี พี เอส Run ที่เช่ามาก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ ก็ก็ต้องโหลดโปรแกรมมาก่อน โหลดตัว EA มาก่อนว่าโหลดมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เอามาทำแบบนี้แหละตามที่ผมทำให้ดูครับ ก็การันตีว่าใช้ได้แน่นอนครับ ก็ขอบคุณครับ